เรื่อง กฎในการไปเยี่ยมแม่ ที่ต่างจังหวัดครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ คุณคงเพิ่งรู้จักผมสินะ งั้นก็ฝากตัวด้วยกันแล้วกัน ผมกำลังจะไปเยี่ยมแม่ครับ ตอนนี้ก็นั่งรถทัวร์อยู่ แม่ ต้องไปทางไหนนะ ผมกำลังคุยโทรศัพท์กับแม่อยู่พอดี รู้นะว่าแม่เพิ่งย้ายบ้านมา แต่คนที่หลงทางเก่งอย่างผมก็ต้องคอยโทรถามทางตลอด เสียงรถเบรก ผมจึงเตรียมตัวลงจากรถ แล้วขึ้นแท็กซี่ต่อไป จนถึงบ้านแม่ก็มืดซะแล้ว อ้าว มาถึงแล้วเหรอ เก็บกระเป๋าแล้วมากินข้าวมา เสียงที่คุ้นเคยทำเอาผมน้ำตาคลอ อยากจะวิ่งไปกอดท่านซะตอนนี้เลย ไม่ได้เจอท่านมา2 ปีแล้ว ตั้งแต่ผมย้ายไปเรียนที่กรุงเทพ ครับแม่ ผมตอบกลับไป พลันเดินเอากระเป๋าไปเก็บในห้องนอน และเป็นที่แน่นอนว่าถ้าแม่ไม่บอกทางผมก็คงไปไม่ถูก ผมใช้เวลาอาบน้ำสักครู่ แล้วก็เดินไปหาแม่ที่นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันที่โต๊ะอาหาร แม่เช่าที่นี่เท่าไหร่อ่ะ ก็ทั่วไปนั่นแหละ 1,500 ฟรีค่าน้ำค่าไฟทุกเดือน โห ดีอ่ะ งั้นเองก็อ่านกระดาษแผ่นนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วจะรู้ว่า 1,500 มันไม่ได้ถูกเลย เอาอีกละ กระดาษนี่ ผมชักจะขนลุกทุกครั้งที่มีคนยื่นกระดาษแล้วบอกผมให้อ่าน ผมกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อก หยิบกระดาษมาอ่านอย่างช้าๆ ถึงผู้เช่าทุกคน ทางเรามีกฎข้อปฏิบัติตามเล็กน้อย ให้ท่านนั้นปฏิบัติตาม ขอให้ท่านโชคดี กฎข้อที่ 1 ในกรณีที่คุณต้องมาพักอาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า1 สัปดาห์ เราขอแนะนำให้คุณไหว้ศาลที่อยู่ทางหน้าบ้าน เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้ทำให้คุณป่วยไข้ได้ กฎข้อที่ 2 หลังเวลา 18 นาฬิกาพระอาทิตย์จะตกดิน จะมีหมอกลงหนาที่บริเวณแห่งนี้ ทำให้การมองเห็นของคุณลดลง นี่อาจจะเป็นความตั้งใจของใครบางคนซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ ให้คุณมองที่ทางเดินให้ดี อาจจะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อยอยู่ที่พื้น อย่าเดินเหยียบมันซะละ กฎข้อที่ 3 หากคุณเหยียบมันไปแล้ว โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ให้คุณทิ้งสัมภาระที่อยู่กับตัวคุณ ทำให้ตัวของคุณนั้นเบาที่สุด แล้ววิ่งเข้าไปในห้องของคุณ คุณอาจจะได้ยินเสียงกระแทกกับประตูเล็กน้อย ไม่ต้องกลัวไป ประตูเราแข็งแรงมากพอที่จะกันมันได้ และคุณห้ามเข้าห้องผิดเป็นอันขาด กฎข้อที่ 4 หลังเวลา1 ทุ่ม คุณตาประเสริฐจะแวะมาตรวจเช็คดูความเรียบร้อยของห้องทุกคน คุณควรเก็บเรื่องที่คุณพบเจอมาในวันนี้ไว้เป็นความลับ ห้ามบอกแกโดยเด็ดขาด แล้วพูดออกไปว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เพราะนั่นอาจจะไม่ใช่ตาประเสริฐจริงๆ แต่เป็นฝาแฝดของแก ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยเหตุการณ์บางอย่าง กฎข้อที่ 5 เวลา2 ทุ่ม ประตูที่หน้าบ้านจะปิดลง อย่าพยายามจะเปิดมัน เพราะหากคุณเปิดมันได้แล้ว มันอาจจะเอาคุณไปอยู่ด้วย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราแนะนำให้คุณหาที่พักค้างคืนไปสักคืนก่อน อ๋อ ทางเราไม่มีค่าที่พักให้คุณหรอกนะ ดังนั้นคุณควรจัดการเวลาของคุณให้ดี กฎข้อที่ 6 ก่อนถึงเวลา4 ทุ่ม จะมีวิญญาณออกมาหาร่างอาศัย ดังนั้นคุณควรเข้านอนและอย่าออกมาอีกจะดีกว่า กฎข้อที่ 7 ในเวลา5 ทุ่ม ตาประเสริฐแกจะมาอีกครั้ง คราวนี้คุณต้องบอกเรื่องทุกอย่างที่คุณเจอให้ตาประเสริฐรู้ อย่างน้อยๆถ้าตาประเสริฐตอบกลับคุณมาว่า งั้นคืนนี้ก็หลับฝันดีนะ คืนนี้คุณจะไม่ต้องเผชิญกับกฎข้อต่อๆไปอีก นั่นเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม กฎข้อที่ 8 เวลาตี 3ยาวจนถึงเวลา6 นาฬิกา คุณจะได้ยินเสียงแมวร้อง หรือเสียงอะไรหล่นใส่หลังคา มันจะดังมาก คุณอาจจะสะดุ้งตื่นมาเลยก็เป็นได้ เสียงแมวนั้นจะมาพร้อมกับเสียงเท้าเดิน และอีกสักพักจะได้ยินเสียงเคาะประตูตามมา ให้ฉันเข้าไปหน่อย หากคุณได้ยินเสียงนี้ หลังผ่านเหตุการณ์เสียงต่างๆข้างต้นมาแล้ว อย่าทำตามที่เธอพูดเป็นอันขาด แต่หากได้ยินเสียงว่า วันนี้อากาศข้างนอกไม่ค่อยดี ขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม แค่แป๊บเดียว คุณอย่าลังเลที่จะช่วยเธอ เพียงแค่คุณเดินไปเปิดประตูเท่านั้น ทุกอย่างจะปลอดภัย แต่หากคุณได้ยินเสียงอะไรสักอย่างตกใส่หลังคา คุณมีทางเลือกเดียวก็คือ เมินมันไปซะ อย่าให้ความสนใจกับสิ่งนั้น กฎข้อที่ 9 ตลอดเวลาที่คุณอาศัยอยู่ที่นี่ คุณจะต้องสังเกตว่าเราเปิดไฟไว้ตลอดเวลา นั่นมันมีเหตุผล หากไฟดับกระทันหัน ให้คุณหมอบลงใต้โต๊ะทันที จนกว่าไฟจะกลับมาติดอีกครั้ง ในบางครั้งคุณอาจจะเห็นเท้าของใครสักคนใต้โต๊ะ เขาเป็นฆาตกรที่เสียชีวิตลงที่นี่ เขามาที่นี่เพื่อสังหารเป้าหมายของตน แต่เขากลับโดนตาประเสริฐจับได้ และพลัดตกบันไดเสียชีวิต วิญญาณที่เข้าใจว่าเป้าหมายของเขายังอยู่ที่นี่ เขาจึงไม่ไปไหน คอยหาโอกาสปิดไฟเพื่อหาเป้าหมายต่อไป ในบางที คนที่ควรไว้ใจที่สุด นั่นก็คือคนในครอบครัวนะ อย่างเช่นบุพการีที่เลี้ยงดูคุณมา เพิ่มเติมสำหรับกฎข้อที่ 4 คุณต้องรายงานตัวต่อตาประเสริฐด้วยทุกวัน เหตุผลง่ายๆไม่มีอะไรมาก ตาประเสริฐสามารถช่วยคุณได้ในยามวิกฤต ขอให้โชคสถิตอยู่ที่ตัวคุณ อยู่รอดปลอดภัย อะไรกันเนี่ย ที่นี่ก็มีกฎบ้าๆบอๆด้วยเหมือนกันเหรอ ชีวิตนี้ผมจะเจอแต่กฎพวกนี้ไม่ได้นะ ผมอ่านจนจบ แล้วหันไปมองแม่ที่นั่งอยู่ตรงข้าม ยังไม่ทันจะได้เห็นหน้าของแม่ หลอดไฟที่สว่างจ้ามานาน จู่ๆก็ดับลงอย่างไม่ทันให้ผมกับแม่ได้ทันตั้งตัว หมอบลงใต้โต๊ะก่อน แม่พูดขึ้นเสียงดัง ก่อนจะมุดเอาตัวเข้าไปใต้โต๊ะ และดึงแขนผมให้นั่งลงที่พื้นอย่างรวดเร็ว คงจะประมาทไปสินะ โอเค ผมจะตั้งสติ และจำให้หมดทุกข้อปฏิบัติ และผมจะปฏิบัติตามมันให้ได้ เพราะผมจะมาอยู่ที่นี่กับแม่3 วัน 2 คืน ผมต้องอยู่กับกฎบ้าๆนานขนาดนี้ แต่ก็ไม่นานเกินไป ถ้าเทียบกับกฎในการพักอาศัยที่หอพักบุญรนา ที่ผมเจอมาถึง1 ปี แม่ย้ายมาที่นี่นานขนาดไหนแล้วนะ แม่ทนได้ยังไงอะ เงียบๆก่อน หลังจากนั้นผมก็นั่งเงียบหลบอยู่ใต้โต๊ะ แต่ผมก็ไม่เห็นมีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย ผมใช้สายตามองไปรอบๆ ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดที่ครอบคลุมไปทั่วบริเวณ แม่ผมท่านนั่งนิ่งทำตัวเงียบๆอย่างกับเคยชินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เวลาผ่านไปสักพัก หลอดไฟก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้บริเวณพื้นที่สว่างขึ้น พวกเราสองคนสองแม่ลูกลุกขึ้นมาจากใต้โต๊ะ กลับไปนั่งที่เก้าอี้ดังเดิม แล้วแม่ทนอยู่แบบนี้ได้ยังไงอ่ะ บอกผมได้หรือยัง ก็ถ้าไม่ทน ฉันจะไปเช่าอยู่ที่ไหนล่ะ ที่อื่นแถวนี้ก็มีแต่ที่เช่าแพงๆ 2,500 บ้าง 3,000 บ้าง ฉันน่ะจ่ายไม่ไหวหรอกนะ ไม่ถามแม่แล้ว ผมรีบจบบทสนทนา ก่อนที่มันจะดราม่าไปมากกว่านี้ เราสองคนแม่ลูกใช้เวลาทานอาหารที่เหลือจากก่อนหน้านี้สักพัก ก่อนลุกเก็บจานและเข้าห้องนอนไป อีก7 นาทีก็6 โมงเย็นแล้ว ผมที่อยู่ในห้องก็ไม่รู้จะทำอะไร แม่ก็เพิ่งหลับไปตะกี้นี่เอง ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะเล่นอินเทอร์เน็ต แต่คนดวงซวยเนาะ เน็ตผมดันมาหมดนี่สิ แล้วเงินในโทรศัพท์ก็หมดอีกด้วยอะ คราวนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆแล้ว ผมก้มตัวลงนอนข้างๆเตียงเดียวกันกับแม่ พยายามข่มตาหลับ แล้วผมก็หลับไป ผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ซึ่งแม่ผมก็ยังไม่ตื่น ผมใช้มือไปหยิบโทรศัพท์ที่อยู่ข้างๆตัว ดูเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:38 น.แล้ว โอ้ย ผมว่าผมก็นอนนานหลายชั่วโมงนะ แต่เวลามันผ่านไปช้าเหลือเกินน่ะ ถ้าผมปวดฉี่ตอนนี้ ผมก็ต้องออกไปเสี่ยงอันตรายข้างนอกนั่น ผมได้แต่ภาวนาว่าอย่าปวดฉี่ตอนนี้เลย และใช่ ผมปวดฉี่ขึ้นมาแล้ว แม่ ผมปวดฉี่อะทำไงดี ก็ไปเข้าห้องน้ำสิ เดินออกไปเลี้ยวซ้ายก็เจอแล้ว ผมได้แต่กลั้นใจไปเท่านั้น ผมเป็นคนกลั้นฉี่ไม่ค่อยได้ หมอกจะลงหนา คงต้องเอาไฟฉายไปด้วย ผมใช้เวลาทำใจสักครู่ ก่อนจะเปิดประตูห้องออกไป ที่ด้านนอกหมอกลงหนามาก จนถ้าผมไม่เอาไฟฉายมาด้วย ก็คงจะเดินออกไปไม่ถูก ผมเปิดไฟฉายก้มลงมองที่พื้น สลัมเหรอ รูปร่างเป็นทรงกลม มีสีเทาอ่อน ขาว แล้วก็ดำ มีปะปนกันไปหมด มีแค่ดวงตาเท่านั้น ไม่มีจมูกหรือปาก มองมองดูแล้วก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ผมเดินอย่างระมัดระวังที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมก็ได้เข้าไปในห้องน้ำอย่างปลอดภัย ผมร้องด้วยความโล่งใจที่ได้ปลดปล่อยทุกข์ ว่าแต่ในห้องน้ำนี่ร้อนจังแฮะ ใช่สิ รอบๆไม่มีที่ระบายอากาศเลย จะร้อนก็ไม่แปลก ผมรูดซิปกางเกง พร้อมเดินออกไปด้านนอก ออกไปเผชิญกับอันตรายอีกครั้ง คราวนี้ผมรอดแน่เหมือนคราวก่อนๆผมก้าวเท้าออกไปพ้นประตู และ โอ้ พระเจ้า ผมลื่นล้มอ่ะ ก้นกระแทกไม่แรงเท่าไหร่ แต่พื้นมันเป็นปูนนี่นะ ผมเดาได้ วิ่งสิครับ รออะไรล่ะ ผมวิ่งด้วยความเร็ว ทั้งๆที่ไม่ยักก็รู้ว่าด้านหลังมีอะไร แต่ผมก็กลัวไปก่อนแล้ว ผมเอะใจ วิ่งเบาลงแล้วหันไปมองที่ด้านหลัง จากสลัมน้อยน่ารักใน5 นาทีที่แล้ว กลายมาเป็นหมาป่าสีดำ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือหมาป่าจริงๆหรือเปล่า แต่เขี้ยวมันใหญ่มาก กรงเล็บก็แหลมคมจนผมเสียวว่าไปทั้งตัว ตาแดงก่ำ แล้วผมทับแค่ตัวเดียว มันดันมาทั้งฝูง ผมก็วิ่งสุดแรงเลยครับจังหวะนี้ ผมปิดประตูล็อกกลอนอย่างดี หวังว่ามันคงจะพังเข้ามาไม่ได้นะ วิ่งหน้าตั้งมาแต่ไกล เจอมันแล้วเหรอ ผมเจอมาเมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวผ่านไปสักพักมันก็ไปเองนั่นแหละ หรือรอตาประเสริฐมาก็ได้ แม่ผมรู้ได้ไงล่ะนั่นน่ะ สงสัยคงอยู่มานานจนรู้สินะ เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงฝีเท้าเดินทีละก้าวอย่างชัดเจนและเชื่องช้า เสียงนั้นมันหยุดลงที่หน้าประตูห้องของแม่ผม แม่สั่งให้ผมไปเปิดประตูบานตรงหน้า ผมอึกอักไม่กล้าเปิด พร้อมถามแม่ไปว่านี่กี่โมงแล้ว แม่ผมก็บอกว่านี่1 ทุ่ม รีบเปิดไป ผมไม่กล้าขัดคำสั่งแม่นัก จึงเปิดให้เรื่องมันจบ สวัสดีคุณผู้หญิง แล้วนั่นใครล่ะ สวัสดีค่ะคุณตา นี่ลูกชายฉันเองค่ะ เขามาเยี่ยมฉันสัก 2-3 วันนะคะ อ๋อ ลูกชายสินะ แล้วชื่อเสียงเรียงนาม ทั้งสองคนที่ไม่รวมผมคุยกันอย่างถูกคอ จนผมกลายเป็นเศษฝุ่นหรืออากาศที่ไม่มีตัวตน นี่ แล้วพ่อหนุ่มเจออะไรไหมในวันนี้น่ะ ไม่เจอครับ ทุกอย่างปกติดีครับ จู่ๆก็ถามออกมา ทำเอาผมสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับไปว่าไม่เจออะไร พร้อมส่งรอยยิ้มที่ผมคิดว่าเป็นมิตรที่สุดกลับไปด้วย ตาประเสริฐไม่ได้เค้นอะไรมาก แล้วแกก็ขอตัวลากลับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งล้างจานอยู่ ไม่ต้องบอกคุณก็เดาได้ว่าแม่ใช้ผมมาล้างจาน วิถีลูกแม่ก็แบบนี้ เหนื่อยใจจริงๆ อีกหน่อยก็เสร็จแล้ว แต่อ๋อ มันยังไม่ถึงเวลา4 ทุ่ม ผมเลยออกมาล้างจานได้นะครับ ส่วนเจ้าสลัมแค่ไม่เหยียบก็จบแล้วใช่ไหมล่ะครับ ประตูปิดแล้วเมื่อชั่วโมงก่อน ทำให้ผมไม่สามารถออกไปเติมเงินเพื่อมาสมัครเน็ตได้ ผมเลยเบื่อๆนิดหน่อย เวลาที่ว่างผมก็จะนอนคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อย ช่วงนี้เครียดเรื่องงานอยู่ด้วย เท้าแทบก่ายหน้าผากเลยล่ะครับ ชั่วโมงต่อมาไวเหมือนโกหก ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว ทุกอย่างอยู่ในความเงียบ ไม่มีแม้แต่เสียงของแมลงยามราตรี ผมอยู่ในห้องนอนพร้อมกับแม่ แต่จู่ๆผมก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนมาจากทางด้านประตู แม่ผมสั่งห้ามไม่ให้ผมเปิดประตูเด็ดขาด และหาอะไรมาบังประตูไว้ ประตูสั่นคลอนคล้ายจะพังทลาย ชายหนุ่มและมารดาต่างพากันหลบที่มุมห้องที่ลึกที่สุดเพื่อหลีกหนีที่จะได้พบกับสิ่งนั้น ตัวร่างของทั้งสองสั่นไม่หยุดด้วยความผวา พลันเสียงนั้นได้หายไปโดยที่ชายหนุ่มไม่รู้ถึงสาเหตุ แต่เมื่อประตูเปิดออก ชายหนุ่มเขาจึงได้รู้สาเหตุนั้น ชายชรานามว่าประเสริฐ ผู้ถูกกล่าวขานจากคนที่มาเช่าด้วยกันว่า เขานั้นเป็นผู้พิทักษ์ ได้ทำการไล่วิญญาณตนนั้นกลับไป เมื่อชายชราเห็นว่าทั้งสองแม่ลูกปลอดภัยก็เตรียมที่จะกลับไปนอนดังเดิม แต่อะไรดลใจให้ชายชราผู้นั้นหยุดชะงักชั่วครู่ แล้วเอ่ยวาจาว่า พ่อหนุ่ม เอ็งมีพลังดึงดูดวิญญาณที่แรงกล้ามาก ถึงกับเจอวิญญาณระดับ5ไม่ธรรมดาแล้วล่ะพ่อหนุ่ม ชายหนุ่มที่หลบอยู่มุมห้องกับมารดาของตน ได้แต่นั่งสับสนกับคำพูดของชายชราเมื่อสักครู่ แต่ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะถามชายชรากลับด้วยความสงสัย ชายชราก็เดินกลับไปเสร็จแล้ว มารดาที่เห็นบุตรของตนกำลังสับสนกับประโยคของชายชรา จึงได้อธิบายขึ้นมาว่า วิญญาณที่นี่มีด้วยกัน5ระดับ และตนเมื่อกี้ก็เป็นระดับที่5มีพลังงานสามารถรับรู้ได้ถึงพลังดึงดูด และจะมุ่งตรงมาหาผู้นั้นเพื่อยึดอาศัยร่าง เข้าใจไหม ชายหนุ่มครุ่นคิดในใจถึงความไม่สมเหตุสมผลของเรื่องราวนี้ เอาล่ะ ผมว่ามันเริ่มจะแฟนตาซีแล้ว นี่ผมอยู่ต่างโลกหรือเปล่าเนี่ย กาลเวลาผ่านไป ชายชราก็วนเวียนกลับมาหาแม่ลูกคู่นี้ครั้งหนึ่ง พร้อมกับถามถึงความเป็นอยู่ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ คุณผู้หญิง ในวันนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหมครับ ค่ะ คุณตา มีแน่นอนค่ะ แต่ถามลูกชายฉันน่าจะดีกว่านะคะ อ้าวพ่อหนุ่มว่ายังไง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ครับ มีครับคุณตา ชายหนุ่มเล่าถึงเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตอนที่เขาอ่านกระดาษกฎแผ่นนั้นเสร็จจนถึงณปัจจุบัน พร้อมรอคอยฟังประโยคที่ว่า งั้นคืนนี้ก็หลับฝันดีนะ แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างนั้น ชายชรากลับตอบกลับมาว่า คืนนี้ระวังตัวให้ดี ถ้ารุ่งเช้าเมื่อไร ตอนตะวันขึ้นฟ้าให้แม่เองนำทางมาที่ห้องนอนของฉัน ครับผม ได้ครับ ชายชราพูดพร้อมเดินกลับไปอย่างเดิม ในทางที่เขานั้นเดินมา ชายหนุ่มรู้สึกหมดแรงเพราะทั้งวันเขาเจอมามากมายเหลือเกิน ในค่ำคืนนั้นมืดไร้แสงจันทร์นี้ เขาและมารดาจะรอดไปได้หรือไม่ แต่ถึงจะคิดแบบนั้น ชายหนุ่มก็ยังคงให้กำลังใจตัวเอง เพราะกฎที่เหลือเหลือเพียงข้อเดียวเท่านั้น กฎข้อที่ 8 เสียงแมว ของหล่นใส่หลังคา ชายหนุ่มรำพึงรำพัน พูดถึงในข้อต่อไปที่เขาจะต้องเจอร่วมกับมารดา ก่อนที่เขาจะเข้านอนไปตามมารดาที่หลับไปก่อนหน้านี้แล้ว โทรศัพท์สั่นไหวเพื่อปลุกชายหนุ่มให้ตื่นจากการหลับไหล ตามมาด้วยเสียงอะไรสักอย่างตกกระทบที่หลังคาสังกะสี ชายหนุ่มเมินเฉยด้วยการแกล้งหลับต่อ เพื่อทำทีท่าว่าไม่สนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า จนเผลอตัวเผลอใจจะหลับจริงๆอีกครั้ง แต่ได้ยินเสียงของแมวเสียก่อน จึงได้รู้สึกตัวและลืมตาขึ้น เป็นอย่างที่กฎบอกไว้ เพราะหลังจากที่มีเสียงแมวก็มีเสียงฝีเท้าเดินอยู่ด้านนอก ที่ถึงแม้จะเบา แต่ก็ได้ยินและรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณ เสียงฝีเท้าหยุดเงียบลง ชายหนุ่มเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ วันนี้อากาศข้างนอกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ขอฉันเข้าไปข้างในสักเดี๋ยวจะได้ไหม ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นจึงดีดตัวลุกขึ้นจากเตียง สายตาเหลือบมองไปที่มารดาของเขา ท่านยังคงหลับอยู่ โดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย พร้อมตัดสินใจที่จะไปเปิดประตู ชายหนุ่มเดินไปด้วยความระมัดระวัง และใช้มือจับที่กลอนประตูหมุน จนสุดท้ายก็ผลักประตูออกไป ชายหนุ่มไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เพียงความว่างเปล่าเท่านั้น และชายหนุ่มก็ดันประตูเข้าหาตัวเพื่อปิดมัน เขารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านลำตัวของเขา ชายหนุ่มไม่เอะใจอะไรจึงกลับไปนอนต่อ 15 นาทีผ่านมาโดยประมาณ ในความฝันของชายหนุ่ม ชายหนุ่มได้ฝันถึงหญิงสาววัยกลางคน เธออุ้มแมวอยู่ในอ้อมอก จุดประสงค์ของเธอมาเพื่อบอกให้ชายหนุ่มเปิดประตูเพื่อที่เธอจะได้ออกไป ขอบคุณที่ให้ฉันเข้ามา คืนนี้ก็ฝันดีนะ แต่นายช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อยได้ไหม ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นจากความฝัน ตกใจกับฝันที่ตนเองฝันเมื่อสักครู่นี้ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็เดินไปเปิดประตูตามที่หญิงสาวผู้นั้นบอกแต่โดยดี และทั้งคืนหลังจากนั้นเขาก็ไม่พบเจออะไรอีกเลย ตื่น ลูกตื่นได้แล้ว ไปหาตาประเสริฐได้แล้ว ชายหนุ่มถูกมารดาของเขาปลุกจากการหลับไหล เพื่อมาทำตามสิ่งที่ชายชราบอกเอาไว้เมื่อคืน ครับ ก็หลังจากนั้น ผมก็เข้าไปหาตาประเสริฐที่ห้องนอนของเขา ตาประเสริฐบอกว่าให้ผมกลับไปก่อนพระอาทิตย์ตกของวันนี้ หรือไม่อย่างนั้นพอตกกลางคืนให้ไปหาที่อื่นนอนเอา เพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองและแม่ของผม ตาแกบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แม่ผมก็รบเร้าให้ผมกลับไปตั้งแต่ตอนนี้เลย ผมได้ห่วงความปลอดภัยของแม่ และไม่อยากขัดคำสั่งของท่าน จึงได้เก็บกระเป๋าขึ้นรถ กลับไปที่กรุงเทพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ของเรื่อง กฎ ในการไปเยี่ยมแม่ ที่ต่างจังหวัดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ครับก็เรื่องนี้นะฮะก็อาจจะไม่ได้หลอนอะไรมากนะครับแต่ว่าถ้าลองคิดดูนะครับถ้าเราเนี่ยได้ไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วเกิดว่าบ้านแม่ของเราเนี่ยมีกฎแปลกๆแบบนี้อยู่ด้วยเพื่อนๆจะเลือกเผชิญกฎหรือว่าจะกลับไปนะตอนนั้นเลย อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่าราษฎรด้วยนะฮะที่เอาเรื่องราวตรงนี้มาให้ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่าน ได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ